ปีใหม่นี้นะครับผมนี่ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปใบละ 8,200 นะครับ มาแถมสลักลูกปืนไปให้อีกนะครับ ตัวนี้ 2 ตัวนะครับ ตัวละ 100 นะครับผม 2 ตัวก็ 200 นะครับผม สเปคที่ผมใส่ให้นี่ถือบอกว่าท็อปและสุดในท็อปในรุ่น 12 นิ้วร้านเราแล้วนะครับผม เนี่ยนะครับผมไดที่ผมใส่ให้นะครับก็จะเป็น750นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของบริษัทเราเองนะครับ ตัวนี้ถือว่าใหญ่นะครับผมตัวนี้ ดูครับผมแม่เหล็กนะครับผมแม่เหล็กนะ ตัวนี้นะครับผมทำออกมาเพื่อระบายความร้อนและก็ ให้เล่นได้นานขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากนะครับ ผมตัวนี้นะครับก็จะมาที่กดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกดนะ แล้วก็มาพร้อมกับปากไลอาเลนะครับ ตัวนี้ปากไลอาเลนะครับ ผมเนี่ยที่ผมใส่ไปให้แล้วนะครับ ผมตัวนี้นะครับหนามากนะครับ ตัวนี้เป็นเนี่ยมันหนาจริง ๆนะครับ ผมน่าจะประมาณสัก10เซนหน้าเปิดได้เลย เปิดเฟียงจะได้เลย นี่ครับ ดอกที่ผมใส่ให้นะครับ ก็เป็นดอกไฟเตอร์ผมกดลงแล้วนะครับ มันต้องแงะ มันต้องแงะ ต้องแงะแงะนะครับ แงะไม่ขึ้น โอ้แน่นจริงๆอ่ะตัวนี้ก็ฟิตนะครับ ผมตัวนี้เป็นดอกโครงหล่อไว้3นิ้วนะครับ900 วัตต์นะครับ ตัวนี้ไว้นอกไว้ในนะครับ ผมมี network นะครับผม มันแต่ละอย่าง <laughs> นี่ครับผม มองเห็นไหม network ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวละ950นะครับ เป็นตัวแดงนะครับ เราทำมาเพื่อกดเจ้าตัวนี้ไว้นะครับ ผมกดกลางกดแหลมไว้นะครับ ผม ให้มันใสนะครับ แล้วก็ boost ขึ้นกดไว้ 4K 3K ก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ตัวนี้ดีตัวท็อปผมแนะนำเลยนะครับ ปีใหม่นี้ หรือว่ารับงานกลางแจ้งนะครับ พวกกระเดื่องหนักๆที่เขาเล่นหนักๆปกปกตึกปกปกพวกนี้เนี่ยตัวนี้มารองรับได้นะครับ ผมตัวนี้นะ ถ้าใครต้องการหนักๆกลางแจ้งนะ เล่นแบบอัดๆนะจริงๆนะผมแนะนำเลยตัวนี้ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ผมอ่ะใบละ 8,200 บาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม บ๊ายบายครับผม